ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่ การ์ตูนเรื่อง Winnie the pooh ผจญภัย ตอน หมีพูฟันผุ น้องๆอย่าลืมดูกันนะคะว่าเพราะอะไรที่ทำให้หมีพูฟันผุ เจ้านี่นี่ทำให้ฉันนึกถึงนะว่าวันนี้ฉันต้องทำอะไรบางอย่าง โอ้เย่นึกออกแล้ว ฉันจะลดเจ้าพุงนี่โดยการ ขยับร่างกาย ฮึบฮึบ ดีมากเลยเด็กๆทุกคน เอ้าฮึบฮึบ โอ้โอ้ก้มแรงไปหน่อยก้นขาดเลยโฮโฮโฮ โอ้ไม่เป็นไรผูกใหม่ได้ ออกกำลังกายแล้วรู้สึกดีจังเลย โห โอ้โห โอ้ ตัวเบา ลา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  อู้ โห up and down ว้าว นั่นมันน้ำผึ้ง นมแล้วก็ช็อกโกแลตนี่นา ฮ่า ฮึบ อ๋อน้ำผึ้งของโปรดของฉัน โอ้ ใกล้จะหมดแล้วนี่ อ๋อ น้องๆลองสังเกตดูนะคะว่าหมีพูกินอะไรบ้าง และมีผลยังไงต่อฟันของเขา1 เดือนผ่านไป เฮ้ยแย่แล้ว ฮะเออเฮ้อเฮ้อ เฮ้ยพูหวัดดีอ้าวหวัดดีพี่เล็ก
Why, hello, Piglet. You're just in time.
ว่าจะบอกอยู่ว่ามาทันเวลาพูเป็นไรเปล่า อ๋อฉันไม่เป็นไรอันนี้ไง9 โมงพอดี เดี๋ยวนะ9ตรงไหนเนี่ยเอาเหอะนะ ฮู โอ้ เฮ้ยดูสิฟันน้ำนมฉันหลุดแหละ ฟันหลุดอาจธรรมดาแต่เหมือนเจ้าเนี่ยมันจะผุอะสิ อาจจะเกี่ยวกับอาหารที่เธอกินก็ได้นะปะเราไปหาเจ้านกฮูกผู้แสนรู้กันเถอะ โว้โว้โว้พิกเลตช้าช้าหน่อย นั่นใครอะ พิกเลตเอง โอ้ผูด้วยเหรอเนี่ย อ่ะเข้ามา
Make yourselves comfortable.
อ่ะว่ามาแล้วมาหาข้าทำไมอะ ก็จะผุอะสิฟันหลุดแล้วเหมือนจะผุด้วยอยากให้ท่านดูหน่อย ใช่ใช่ เอาได้เลยไหนเล่าอาการของเจ้ามาสิ ขอกินน้ำผึ้งก่อนได้ไหม เอาก็ได้ตามใจเจ้าอะ อู้ว้าว น่ากินจังเลย โอ้โอ้เอาน้ำผึ้งผมมา เจ้าหมีพูรู้ไหมทำไมเจ้าถึงปวดฟันแล้วก็ฟันผุ หืมรู้ไหม ไม่รู้เลยฮะ มา งั้นเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้เธอฟัง ตั้งใจฟังให้ดีๆ โอเคไหม แล้วก็ทำตามด้วยนะ มาถึงตอนนี้แล้ว น้องๆหลายคนคงสงสัยแล้วว่าทำไมฟันของหมีพูถึงผุใช่ไหมคะ เอาล่ะ เดี๋ยวพี่ๆเขาจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมอาหารอะไรที่ทำให้ฟันหมีพูผุ และน้องๆจะมีวิธีดูแลฟันของตัวเองอย่างไรให้แข็งแรง ตั้งใจฟังพี่ๆเขาให้ดีนะคะ บ๊ายบาย